ครับสวัสดีครับ ผมร้านวิเชียรเชียงกงนะครับ และก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ พอดีวันนี้ก็มีรถบัสเข้ามาใหม่นะครับ1คันนะครับ ตัวนี้ก็จะพามาชมนะครับผม ครับดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ <coughs> ตัวนี้จะเป็นรถบัสสาย101เสลภูมินะครับที่เรารับซื้อเข้ามานะครับวันนี้ ครับจะพามาดูสภาพเลยนะครับ จะพามาดูสภาพด้านข้างก่อนนะครับ แล้วก็ยางก่อนจะขึ้น ข้างบนนะครับ นะครับสภาพภายนอกนะครับ สีสันสวยอยู่นะครับตัวนี้ ก็จะมีรอยตำหนิอยู่ด้าน ผุ ด้านที่เก็บของนะครับผม นี่ครับ รอยตำหนินะครับผม ก็จะเป็นรอยผุประมาณ 2-3 จุดนะครับ ครับด้านข้าง ที่เก็บของนะครับประตู นี่ครับ ครับคือรอยตำหนิ นะครับด้านข้าง ดูบริเวณด้านรอบๆข้างก่อนนะครับ นะครับ เดี๋ยวก็จะพามาชม ครับนี่ครับสภาพยางนะครับตัวนี้จะเป็นล้อแม็กนะครับ ยางข้างหน้าสวยนะครับ ด้านขวา ดอกยางนี่โอเคสวยมากเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นยางกระทะ11R 22.5 นะครับเรเดียนนะครับตัวนี้ ครับ แล้วก็คานหน้าก็จะเป็นของพวก Isuzu นะครับ ตัวนี้จะเป็นคานหน้า Isuzu นะครับ สภาพสวยนะครับยาง เดี๋ยวจะมาพามาชมยางคู่หลังนะครับ นี่นะครับตัวนี้ด้านหลังเขาจะวาง เป็นยาง900นะครับไม่ใช่ 11R นะครับด้านหลัง จะเป็นยาง900ไม่ใช่ 11R ครับก็ เป็นเรเดียนมียางในนะครับตัวนี้ ล้อหลัง แล้วก็เสื้อเพลาจะเป็นของ Isuzu 200นะครับ ครับตัวนี้ ต่อไปก็จะพามาชมด้านหลังนะครับ ตัวนี้ด้านหลังก็ไฟท้ายนะครับไฟท้ายก็จะมีรอยแตกนะครับ แตกนิดหน่อยนะครับตัวนี้ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับเปลี่ยนได้นะครับตัวนี้ นี่ครับ นี่ครับด้านหลัง ด้านหลังถือว่าสวยมากนะครับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นทะเบียนม.79 แจ้งจอดนะครับตัวนี้ ไฟท้ายสวยครับไม่มีรอยแตกเลยนะครับตัวนี้ ไฟท้ายด้านนี้ก็โอเคสวยครับ ไม่มีรอยแตก เดี๋ยวจะพามาชมอีกด้านข้างนะครับ
อันนี้บ่ได้ส่ง LINE นะเพียงแต่เราให้ตัวหยุดคือ
ครับก็จะเป็นยางอีกข้างหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็นี่ครับอีกด้านข้างหนึ่ง ตัวนี้เสื้อเพาอีซู200ตัวนี้ด้านหลังก็จะเป็น ยาง900นะครับ900เรเดียนที่มียางในนะครับตัวนี้เป็นกระทะเหล็กธรรมดา ตัวนี้ครับ แหนบก็จะเป็นของอีซูนะครับผม ตัวนี้จะเป็นเบรกน้ำนะครับไม่ใช่เบรกแห้ง คัสซีสวยมากเลยนะครับ นะครับดูสภาพ ด้านนี้กระจกไม่มีรอยแตกนะครับสวยทุกบานนะครับตัวนี้ ครับมาชมที่เก็บของอีกด้านหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะมีรอยผุอีกเหมือนกันนะครับด้านข้างหนึ่ง นี่ครับรอยตำหนิ ที่เก็บของ <coughs> นะครับห้องที่สอง ก็จะพามาชมยางหน้าอีกด้านหนึ่งนะครับ ยางด้านหน้าตัวนี้ก็จะเป็น11R 22.5 ยางเรเดียนนะครับ ตัวนี้ สภาพสวยครับยาง นี่ครับตัวนี้ล้อแม็กด้วยนะครับผม นี่ครับ สภาพกระจก รถคันนี้จะยาวประมาณ10 เมตรนะครับ เหมาะสำหรับวิ่งนักเรียนหรือ ไปทำเป็นร้าน กาแฟ หรือว่าจะไปทำเป็นอะไรต่างๆก็ได้นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมข้างบนนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างสวยหรือไม่สวยนะครับ ภายใน ตัวนี้เครื่องเสียงครบพร้อมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโทรทัศน์จอแบน นะครับ นี่ครับด้านหน้า รถคันนี้นะครับ จะเป็นเบาะ22นะครับ เบาะ22พัดลมครบอะไรครบหมดครับ ที่เก็บของ กระจกไม่มีรอยแตกเลยนะครับรถคันนี้กระจกสวยมาก ทั้งด้านหน้าและด้านข้างด้านหลัง ตู้ลำโพง นี่ครับด้านหลังนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ลองโทรมาสอบถามทางร้านวิเชียรเชียงกงของเราดูนะครับ ตัวนี้ เอาไปวิ่งนักเรียน หรือว่าจะเอาไปใช้งานต่างๆก็ได้หมดนะครับรถคันนี้สวยมากนะครับ ครับสภาพ ตู้ลำโพงข้างก็มีข้างละ3นี่ ตัวสุดท้ายก็ปลดออกนะครับลำโพง มีอยู่4ตัวครับตัวนี้ <coughs> ครับเบาะ เดี๋ยวก็จะพามาชมเครื่องนะครับตัวนี้ นี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง 6BG1 นะครับ ตัวนี้175แรงม้านะครับเสื้อสีส้มนะครับมีเทอร์โบด้วยนะครับตัวนี้ สภาพเครื่องสวยเลยนะครับตัวนี้ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นปั๊มลมเบรกทิฟฟี่นะครับ และเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ล็อกกี้6เกียร์นะครับตัวนี้เสื้อลายนะครับ สภาพเครื่องนะครับ
ตอนนี้ตาแกก็ขับรถมาส่งทางร้านวิเชียรเซียงกงของเรานะคะ โซเฟอร์ขับมาให้เองเลย นี่นะคะ ตาขับมาจากไสเกาะ
ละเอียดครับ
เนี่ยคนขับแกเจ้าของรถขับมาจากร้อยเอ็ดเองมาส่งกับทางร้านวิเชียรเซียงกงของเราเลยนะคะไม่ได้ไปรับคันนี้ พอดีซื้อกลางอากาศ ไม่มีเวลาไปรับรถเจ้าของก็อาสาขับมาส่งที่ร้านของเรานะคะ ขับไปที่ไหนตา ขับดีวะ
ครับดีครับ
นี่ระบบเบรก
ลมเบรกกันที่ฟรีไว้นะครับ
นี่ เจ้าของเดิมการันตี ขับ ดีนะคะเนี่ย
ทำคุณอย่างเลขออกรู้แปดหาว่าจริงรู้อย่างนี้
ไปเลยนะคันนี้ จ้ะตอนนี้ก็ใกล้จะถึงร้านวิเชียรของเราแล้วนะคะรถคันนี้ก็ขับมาจากร้อยเอ็ดนะคะคันนี้ เครื่องเสียงเขาเปิดได้ป่ะตา
เปิดได้เยอะมันเป็นสายเอาหัวไปดังแจ้งแจ้งนี่ว่าตะกี้ผมก็เปิดเป็นนั่นล่ะ
เด่น ระบบเครื่องเสียงก็ยังทำงานได้อยู่นะคะแต่ต้อง
แต่มันโหลดมันยังเขาบ่ใครได้ใช้
ไปเช็คสายอะไรนิดๆหน่อยๆนะคะเจ้าของแกบอกไว้อย่างนี้นะคะนี่นะคะ เขาแลนมากเท่าไรนี่ตา แลนเท่าไรล่ะนี่ แลนมากเมื่อเช้านี่
โอ้แล้วนะผมก็แล้วก็ถึง30 นาทีหรอกแล้วมันจะ
เออ
มาแต่ผลส่งเหรอผมไปเที่ยงผมส่ง
จะ
ง่ายออกแล้วก็มาเลย แจกรถเจ็ดเก่า มันประหยัดน้ำมันยังเลยประหยัดที่นี่
อ๋อเจ้าของเขาบอกว่าประหยัดน้ำมันด้วยนะคะคันนี้
ทนพร้อม
ได้ตาเลี้ยวข้างคลองนั่นด้วยจ้ะเลี้ยว จ้าแม่นแม่ เดี๋ยวเซ็นนั้นเลยจ้ะเซ็นแมนเซ็นจ้ะ
ที่ลูกครับระบาดนี้มันไปอยู่บ้านพ่อเฒ่าสักคนอยู่คนผมไม่มีคนบ้าน
อืม
ทั้งรถเกี่ยวทั้งรถไถโอ้ยจะเป็นยากเพราะว่า
เออ จ้ะ ก็ใกล้จะถึงร้านของเราแล้วนะคะ ตอนนี้ สุดนั่นเลยค่ะ เวียดบ้าให้หนูไปสู้ตัวบ้า ดันบ้า เดี๋ยวหนูไปดันประตูออกให้บ้า เห็นปะ ไม่ หนูไปดันรถมาออกดูขนาดนั้นว่าตา
อยู่น้ำเลย7 ปี 8 ปี
เออ ตาสิขอพระลงสติ เอา พอดีเจ้าของเก่าเขาก็จะขอ พระลงด้วยนะคะ อันอื่นไม่เอาออกขอพระอย่างเดียว นี่ก็มาถึงร้านของเราแล้วนะคะ เอาไว้ให้คนไหมไปค้ำไปคูดน้ำในดาลตา
เครื่องเสียงเปิดได้ตึมๆเลยนะเนาะ
ก็เปิดได้อยู่ไปเลยสายมัน
นี่ ด้านหลังนะคะ นี่เบาะนั่งด้านหลัง สภาพก็ยัง สวยอยู่นะคะ นี่นะคะ ไม่มีรอยขาดอะไรเลย ตัวนี้ก็ นี่ก็ประตูฝั่งด้านหลัง จักที่นั่งก็ตานี่
43นี่
ตัวนี้ก็น่าจะประมาณ43ที่นั่งนะคะตัวนี้
ครับความหนักประมาณกับ45
นี่ก็จะมี ตำหนิ เบาะตรงนี้ก็จะมี รอยตำหนินิดนึงนะคะนี่ก็ขาด นี่นะคะ แล้วก็ตัวนู้นนะคะ มีรอยตำหนิ นอกนั้นก็ใช้งานพอได้นะคะ นี่นะคะ เจ้าของก็ขับมาถึงที่ร้านของเราเลยนะคะ อยู่กับตาตาแกว่าถูกเลขบ่อยๆนะคะเลขรถคันนี้
เอาก็จะดอก85มันออกอยู่อย่างนี้ ซื้อไป
ส่วนเครื่องเป็นเครื่อง
6 PG 1
6BG1 นะคะเครื่อง
175ฝาส้ม
175
ฝาสีส้ม
เกียร์ล็อก แม่นบ่ตาเกียร์ล็อกเนาะ
ครับล็อกครับ6เกียร์
จ้ะเกียร์ล็อก6เกียร์นะคะ
มันมีแต่ เด็กหน่อย เด็กหน่อยรถ
ตาแกก็กำลังเก็บของ
สองไอ้เด็กสอง
เก็บพระเก็บอะไรแก ลงนะคะ
เกียร์ก็เป็นแล้ว
ตัวอื่นแกไม่ได้เอาไปเลยขอแกบอกว่าขอแต่พระอย่างเดียว อยู่น้ำก็ให้ซื้อง่ายขายของเนาะตาเนาะ
ครับผม
ผู้ไม่เอาไปก็ให้คำคำคุ้นคุ้นคือกันคำหน้าคุ้นหลังเนาะตา
รถผมนี่บ่เคยว่าสิไปตายกลางตอกกลางทางบ่มีจักเที่ยไปตะกี้ไปธรรมกายแห่งไปดอนธรรมกายว่านี่มีโลกเนาะเฮาไปเดือนละ
ได้เงินดีอยู่เลยธรรมกายนี่
เที่ยสองเที่ยพุ่นผมไป
เดี๋ยวนี้เรียบร้อยเลย
เดี๋ยวนี้มันก็นั่นคือกันละเพิ่นก็สินั่นอยู่แต่ว่ามันก็บ่ดังแต่ว่าซุ่มนั่นก็ไปคือกันล่ะพวกเขาเจ้านับถือ
เอาอันคิดว่าค่าเขาในคือจับว่าเป็นไปว่าอะไรว่าระดับอินเตอร์แล้ว ตัวที่เรียวโคตร ตัวนี้ยังพันมั้ง 11R
นี่นะคะภายนอก ดูเต็มตัวก่อนนะคะ
ยังแต่รอดหลังแล้วบ่ทันเปลี่ยนละ
ผมยังเบอร์โทรตาไว้อยู่คือต่ออุ่นได้ปกติ โอ้ ไม่เอาน้ำโอ้โหหัวจ๋าเอาน้ำ800ฮัลโหล
แล้วนะครับสนใจอยากได้เตา หรือว่าอยากจะได้ครกนะครับไปก็ตำ กันที่ก็จะเรียกกันมาได้นะครับว่าเอาท่านที่อยู่ด้านหน้าเฮานะครับ สนใจอยากได้ครกนะครับอยากได้ครกว่าจะตำน้ำพริกจะตำบักหุ่งนะครับ หรือว่าอยากได้เตาปิ้งเตาห้าเตาประหยัดฟืนประหยัดถ่านเตาปูนเตาดินเตาดำนะครับ เตาชนิดมีต้านชนิดบ่มีต้านจังซี่ก็มีมาบริการให้พี่น้องกันนะครับว่าต้องการสนจิตสนใจเอิ้นเรียกกันได้นะครับ ต้องการอยากได้ครบก็จะตำบักหุ่งจะตำบักหุ่งนะครับ หรือว่าจะเป็นเครื่องย่างเตาก็มีมาบริการให้พี่น้องนะครับจะเป็นเตาปิ้งเตาห้า เตาประหยัดฟืน
เดินหน้าไหมเดินหน้าไหม
ได้อีกหน่อยนึงก็ตาวสั้น เอาไปเบื้องหลังก็
ครับก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืม ฝากติดตามทางเพจของร้านวิเชียรเชียงกงของเรา หรือติดตามตามช่อง YouTube วิเชียรเชียงกงของเราก็ได้นะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับผมก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe แน่เด้อ ฝากแน่เด้อ ช่องวิเชียรเสียงกง ลูกค้าท่านใด อยากได้อะไรรถยนต์ แวะเข้ามาดูชม เรายินดีต้อนรับ เรายินดีต้อนรับ